สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ ตากใบเพื่อไทยทักษิณพิสารแพทองธารแล้วก็อะไรต่อมีอะไรอีกสารพัดสายพันธุ์เนี่ยอาจารย์มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยอาจารย์ในยุคนี้
มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าสิ่งที่คุยกัน สิ่งที่ควรจะเป็น สิ่งที่กฎหมายกำหนด
ครับ
มันไม่เป็นไปตามนั้น มันอีรุงตุงนังไปหมดนะครับ
อืม
พี่ขอย้อนกลับไปตั้งแต่ที่เขาพยายามจะกลับเข้าประเทศไทย
ฮะฮะ
ต้องจำได้ใช่ไหมเหตุผลเขาตอนนั้นคือเขาต้องการกลับมาเลี้ยงหลาน
กลับมาเลี้ยงหลานไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกต่อไปแล้ว
ถูกต้องนะคะเอาล่ะ ในที่สุดแล้ว เนื่องจากว่าเขาบอกว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองเขาจะมาเลี้ยงหลาน
ครับ
เขาก็ได้กลับเข้ามา
อืม
ในวันที่พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล
ฮะ
ก็แปลว่าอำนาจตกอยู่ในพรรคของเขาแล้ว
ใช่
งั้นทบทวนนะครับ วันที่เขากลับเข้ามาต้องเห็นภาพเขาบนเครื่องบินไหม
ครับ
เขายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขสำราญดีใช่ไหมคะ
อืม
พอเขาลงมาจากเครื่องบินดูการต้อนรับขับสู้เขาจำได้ไหมคะเขาโบกมือทักทายโอ้ยดูแข็งแรง
ใช่อย่างกับวีรบุรุษเลยนะอาจารย์
ซึ่งอันนี้มันก็ตอกย้ำภาพที่เขาเคยโชว์เราเมื่อตอนที่เขาอยู่ดูไบ
ครับ
เขาว่ายน้ำ
อืม
เขาต่อยมวย
ใช่
ก็แข็งแรงดี
อืมยินดีด้วยฮะยินดีด้วย
ได้ ทีนี้พอเขาเข้ามา ถึง ในประเทศไทยแล้วเนี่ย
ครับ
เขาเข้าไปที่ราชทัณฑ์
ครับ
หลายคนเริ่มสงสัยแล้ว เขาไม่เปลี่ยนชุด
อืม
เขาไม่ตัดผม นะคะเขาอ้างเรื่องการเจ็บป่วยและการเป็นผู้ชราภาพ
อ่าครับ
ทีนี้พออ้างโรคภัยไข้เจ็บ4โรค เขาก็ควรจะไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
อันดับแรกต้องเป็นอย่างนั้นอืม
ซึ่งถ้าจะว่าไปตามจริงแล้ว ความสามารถของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็น่าจะดีพอ
ครับ
แต่ตกดึกของคืนวันนั้น ก็ปรากฏว่ามีเฮลิคอปเตอร์ไปรับผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม
ไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
ซึ่งก็แปลว่ายังไม่ได้อยู่ใน ราชทัณฑ์เนี่ย ถึง1คืนเลย
อืม
ใช่ไหมคะ ทีนี้ตามปกติแล้วเนี่ย การที่เป็นนักโทษเนี่ย เขาไม่มีห้อง VIP นะคะ
ใช่ครับไม่มีครับ
เขาไม่มีห้องพิเศษนะคะ เขาต้องพักอยู่รวมกับคนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเขารุนแรงขนาดนั้นเขาควรจะอยู่ห้อง ICU ไหม
อืม
แต่หนึ่งเขาไม่ได้อยู่ห้องรวม
อ่า
สองเขาไม่ได้อยู่ห้อง ICU แต่เขาอยู่ห้อง VIP
VVIP ฮะ
ใช่ จึงทำให้เกิด ถ้อยคำขึ้นมาคำว่านักโทษเทวดา
อ่าครับ
เรื่องนี้ที่ต้องถามว่ามันพระวันพระตูเพราะตอนนี้เนี่ยมีคนที่เขาไปร้องแล้วคือคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์จำได้ไหมคะ
อืม อ๋อนครนายกอ่า
ท่านก็บอกว่า ทางราชทัณฑ์อ้างว่าที่ให้คุณทักษิณออกมาเนี่ยเป็นไปตามระเบียบของราชทัณฑ์ที่กำหนดเอาไว้
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้กับนักโทษทุกๆคน นะคะ ทีนี้คุณชาญชัยเขาก็ไปดูว่า ระเบียบของราชทัณฑ์เนี่ย ถือว่าเป็นกฎหมายชั้นรองเมื่อเทียบกับพรบ
อ่าใช่ใช่
ถูกไหมคะ ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์ศรีเนี่ยต่ำกว่าพรบ
อ่าครับ
ก็ไปพบว่าในพรบมีกำหนดว่าการจะให้นักโทษออกจากคุกออกจากราชทัณฑ์ ไปณที่ใดก็ตาม
อืม
ต้องได้รับอนุญาตจากศาล
อืม
ราชทัณฑ์ไม่สามารถทำเองได้
ครับ
เรื่องนี้ คุณชันชัยเพิ่งร้องไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง มันก็เลยทำให้พรรคเพื่อไทยเกิดอาการพลวันพลตูตรงนี้เข้าอีกหนึ่งเรื่องแล้ว
โอ้โห
ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ตลอดระยะเวลาที่อยู่880 วัน เขาก็ปกปิดมาโดยตลอดด้วยการอ้างว่าเป็นสิทธิของนักโทษ
อ่าใช่
ที่ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ เราก็จำต้องเชื่อตามนั้น
ครับ
30 วันรายงาน60 วันรายงาน
ตามขั้นตอนเป๊ะเลยนะ
120 วัน
อืม
รายงาน180 วันรายงานเขารายงานกันเองแต่ประชาชนไม่ได้รู้อะไรเลย ใช่ไหมคะ
<chuckles>
พอถึงวันครบ180 วัน โต้งเขาไม่ได้รอช้าเลยนะคะ
ครับ
6 โมงเช้าของวันนั้นเขาออกทันที
อืมเราเห็นภาพอยู่นะอาจารย์
เห็นไหมคะ
อ่า
รถตู้เข้าไปไม่มีใครเห็นอะไร
ครับ
แต่รถตู้ออกมาเปิดม่านหน้าต่าง
โชว์อย่างดีเลยถ่ายรูปด้วย
ใช่ตอนนั้นมีปลอกคอใช่ไหมคะ
อาสูง <chuckles>
มีเฝือกอ่อนที่แขนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะ มันก็แสดงถึงว่าคงจะเป็นคนที่ป่วย แต่พอก็กลับถึงบ้าน ไม่รู้เผลอไผลหรือตั้งใจก็ไม่รู้ มีภาพที่นั่งอยู่ ในบ้าน
ฮะ
หมุนตัวไปมาได้ไม่มีอาการของคนที่เพิ่งฟื้นไข้
อ๋อ กำลังใจมาหรือเปล่าอาจารย์เลยหมุนตัวได้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles>
แต่หลายคนบอกว่า ถ้าหากว่าป่วยหนักมา180 วัน
อืม
แม้ว่าจะได้รับการพักโทษ ก็น่าจะไปต่อที่โรงพยาบาลสักหน่อยไหมแทนที่จะกลับบ้าน
อ๋อ ทีละขั้นทีละขั้น
ถูกไหม
อืม
คือคุณป่วยหนักอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจอะ
ครับ
แล้วพอ180วันนี้คุณจะฉับพลันเข้าบ้านเลยเหรอ
มหัศจรรย์มากอาจารย์
ทุกคนก็ถามว่าทำไมไม่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลต่อจากนั้นก่อน
อืม
มันก็มีตั้งคำถามแบบนี้ มันจึงทำให้พรรคเพื่อไทย ก็โดนเรื่องของนักโทษเทวดาโดนเรื่องป่วยทิพย์ซึ่งตรงนี้ไปห้ามข้อสงสัยของประชาชนไม่ได้
ครับ อาครับ
ประชาชนยังไม่ได้ตัดสิน แต่ประชาชนนั้นมีสิทธิ์ที่จะสงสัย
อืม
ใช่ไหมคะ ทีนี้ความสงสัยมันก็เพิ่มมากขึ้นอีก เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย คนที่ป่วยหนัก180วัน ควรจะพักผ่อนอยู่กับบ้านไหม
แน่นอนครับ
แล้วเงื่อนไข11ข้อของการได้พักโทษเนี่ย เขามีตรงนั้นไหม เดินเองไม่ได้ต้องมีคนพยุงอาบน้ำเองไม่ได้เข้าห้องน้ำเองไม่ได้กินข้าวเองไม่ได้ใช่ไหมคะ
อันนั้นมันติดเตียงเลยนะอาจารย์
ก็นั่นไงก็11ข้อนั้นน่ะ คือเขาเป็นคนแสดงเองต่างหากให้เราเห็นให้เราเกิดความสงสัย
ครับ อืม
เพราะถ้าเกิดเขารู้ว่าเข้ามาด้วยเงื่อนไข11ข้อถ้าเขาปฏิบัติตนตามเงื่อนไข11ข้อ มีคนพยุงเดินนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ออกไปไหน ที่จริงเนี่ย พี่จำได้ว่ามีคนที่เขาพูดถึงเรื่องการได้ออกมาเนี่ยมันมีประโยคนี้ด้วยนะแต่มันรุนแรงเกินไปที่เขาบอกว่า มันอยู่ในวาระสุดท้ายที่อยากให้ออกมาอยู่กับ ญาติพี่น้องก่อนถึงวาระสุดท้ายใน 11ข้อมีข้อนี้นะต้อง
อา อาใช่ๆๆมีอยู่ข้อหนึ่ง
ถูกไหม ทีนี้ถามว่าเขาออกมาเขาแสดงอาการวาระสุดท้ายที่ควรได้ออกมาหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีแล้วครับ
ก็ไม่ใช่
อืม
เขาไปเคารพบรรพบุรุษที่เชียงใหม่
ครับ
เขาไปภูเก็ต
ครับ
ต่อจากนั้นเขาก็ไปขึ้นเวทีหลายๆแห่ง
อา
รวมทั้งอบจ.ที่ปทุมธานีด้วยใช่ไหมคะ
อาเป็นเรื่องครับตรงนั้นอืม
แล้ว ถามว่าคนเราเนี่ย เวลาไปอย่างเงี้ย กินเลี้ยงร้องเพลงเนี่ย มันควรจะเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียไหม
ไม่ควร
มันท้าทายความรู้สึกคนมากเลยนะ
ครับ
ถูกไหมคะ มันก็เลยทำให้คนตั้งข้อสงสัยว่า นี่ตกลงคุณป่วยปางตาย180วันจริงหรือเปล่า
อืม
ทำไมคุณหายได้เร็วขนาดนั้น ไม่มีเวลาพักฟื้นเลยเหรอ
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอไปตามที่ต่างๆอันนี้ก็โทษเขาไม่ได้นะคะ ข้าราชการน้อยใหญ่ จากหลายๆหน่วยงาน เข้าไปหาเขาพานประหนึ่งไปรายงานความคืบหน้าของการทำงาน เขาเป็นอะไรเหรอโต้ง
เพิ่งจะพ้นโทษมาอาจารย์
เขาเป็นอะไร
<chuckles>
ทำไมถึงต้องไปรายงานเขา
ครับ
ใช่ไหมครับเรื่องมันก็ดำเนินมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง มีการร้องเรื่องคุณเศรษฐา
อ่า
ที่ถามโต้งเอาความคิดเห็นโต้งนะ
ครับ
โต้งคิดว่าคุณเศรษฐารู้จักคุณพิชิตชื่นบานไหม
ไม่รู้ฮะผมเดานะอาจารย์
เขาไม่รู้จักหรอกถูกไหม
รู้จักสักกี่คนเชียวในพรรคเพื่อไทยอาจารย์ยกเว้นทักษิณกับแพทองธาร
เพราะฉะนั้นคนที่ได้เป็นรัฐมนตรีเนี่ยโดยกฎหมายเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีคือคุณเศรษฐาทวีสิน
ใช่ครับ ครับ
แต่ต้องเชื่อว่ารายชื่อ35คนเนี่ยมาจากคุณเศรษฐาสักกี่คน
อาจจะไม่มีเลย
พี่คิดเหมือนโต้งพี่ว่าศูนย์
ไม่มีเลย
พี่ว่าทั้งหมด35คนเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ห้ามความคิดประชาชนไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
คือคนอื่นเนี่ยอาจจะมีข้อสงสัยเอ๊ะใช่ไม่ใช่เป็น question มาแต่คุณพิชิตชื่นบานเนี่ยคนก็ไม่สงสัยเลย
อืม
คนเขามั่นใจเลย
อาจารย์แล้วถ้าดูรายชื่อทั้งหมดเนี่ยทั้งครม.เศรษฐาเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณทักษิณมาก่อนเท่านั้นเลยนะฮะอาจารย์
ว่าทำไม คุณภูมิธรรมหมอมิ้ง
แต่ละคนแต่ละคน ใช่ไหมฮะเรามีสิทธิ์สงสัยได้ตรงนี้
ถูกไหม เรามีสิทธิ์สงสัยในฐานะประชาชน มันจึงทำให้ เกิดมีการร้องเพราะว่า รอบแรกชื่อคุณพิชิตหลุด
อ่าใช่
รอบที่สองชื่อคุณพิชิตมา
อ่า
เขาจึงร้องนะคะ ต้องจำสำนวนในการวินิจฉัยของศาลไหม
ครับ
ที่เขาบอกว่าคุณเศรษฐาไปพบบุคคลก่อนที่จะมีการแต่งตั้ง
เนี่ย ไอ้คำเนี้ยผมชอบจังเลยอาจารย์คำว่าบุคคลเนี่ยโอ้โหสุดยอด
ไอ้คำว่าไปพบบุคคลเนี่ย ศาลไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นใครแต่ปรากฏว่าคนที่ร้องรอบหลังว่าคุณทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทย
<chuckles>
เอาประโยคว่าไปพบบุคคลเนี่ยมาตีความว่าเป็นคุณทักษิณ
นี่แหละนี่แหละ อ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
ครับ
ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดศาลเขาวินิจฉัยเรื่องว่า คุณพิชิตกับคุณทักษิณเนี่ยเขามีความเกี่ยวพันกันอย่างไร
อืม
มันจะมีเรื่องของคำว่าตอบแทนไหม
มีมีแน่นอนอืม
ซึ่งสุดท้ายจากการที่ว่าคุณเศรษฐาแต่งตั้งรัฐมนตรีด้วยการไปพบบุคคล
ครับบุคคลนะฮะ
และไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยแล้วจึงมีชื่อคุณพิชิตไป
อ่า
แล้วคุณพิชิตเคยติดคุก ซึ่งการติดคุกก็ถือว่าเป็นการไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ครับ
เมื่อคุณเศรษฐาเลือกคนคนนี้มาเป็นคุณเศรษฐาจึงหลุด
ต้องรับผิดชอบแหละอืม
ต้องรับผิดชอบ แต่ตรงนี้เนี่ยถึงแม้คุณเศรษฐาจะหลุดแต่ถามว่าแล้วเรื่องมันพลวันพลตูไปที่เพื่อไทยไหมนะ
เพื่อไทยสิ <chuckles>
แล้วมันพลวันไปที่คุณทักษิณไหมนะ
อาจารย์ผมเข้าใจอย่างนี้นะฮะโดยหลักเนี่ย พรรคการเมืองที่คุณมีแคนดิเดตเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย คนที่จะส่งได้ก็คือตัวพรรคการเมืองนั้นๆซึ่งก็คือกรรมการบริหารพรรค โดยหลักการคุณจะเป็นอย่างนั้นถูกไหมฮะอาจารย์แต่นี่มันไม่ใช่ไง
ถูกต้อง ถูกต้อง มันไม่ใช่ตั้งแต่ตั้งหัวหน้าพรรคแล้ว
<chuckles> หัวหน้าพรรคแพทองธารน่ะเหรอ
ต้อง พรรคเพื่อไทยเขามีคนเก่งเยอะนะ
โอ้ยเพียบ
และมีคนที่มีประสบการณ์ทางการเมืองเยอะนะ
ครับ
แต่ทำไมคนเหล่านั้นถึงไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคล่ะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
และจะไม่ให้คนเขาสันนิษฐานได้ยังไง
อ่า
เราก็ต้องสันนิษฐานว่าคุณแพทองธารได้เป็นหัวหน้าพรรคเพราะอะไร
อ่าครับ
นะคะ เพราะเรื่องวันพันวันประตูมาถึงตรงนี้มันมาร้ายแรงมากขึ้น เมื่อวันที่คุณเศรษฐาหลุด
อืม
ประมาณสักบ่าย 3 โมง
วันนั้นเลยวันนั้นเลย
บ่าย 3 โมงเนี่ยเราฟังคำวินิจฉัยคุณเศรษฐาหลุดแน่แล้ว
ครับ
4 โมงกว่าๆทุกพรรคร่วม เดินทางเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้า
อืม
ถูกไหมคะ ถ้าเป็นเรื่องของพรรค ทำไมไม่ประชุมที่ทำการพรรค
นั่นน่ะสิ
ทำไมต้องไปประชุมที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
อ้าวหรือถ้าเกิดเป็นจันทร์ส่องหล้าแต่ถ้าเกิดแพทองธารอยู่มันก็ยังพอคุยกันได้ใช่ไหมอาจารย์
แพทองธารอยู่เมืองจีนค่ะ
นั่นนี่ฮะตรงนี้แหละฮะตรงนี้แหละฮะอืม
ถูกไหมคะ แล้วตอนนี้ใครจะนั่งหัวโต๊ะล่ะ และการพูดคุยพูดว่าอะไรล่ะ
คุณหญิงเหรอ นั่นสิ
คือคุณแพทองถ้าคุณแพทองธารอยู่เนี่ยยังพอจะพูดกล้อมแกล้มได้ว่าก็ไปคุยกับคุณแพทองธารที่คุณแพทองธารไม่ต้องการอยากจะออกมาจากบ้านจันทร์ส่องหล้าอยากจะประชุมที่บ้าน
อ่า ก็พอได้
แต่คุณแพทองธารอยู่เมืองจีน
นั่นพอได้ <chuckles>
ถูกไหม
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ออกมาเป็นคุณชัยเกษม
อืม
ซึ่งพอออกมาเป็นคุณชัยเกษมหลายๆคนก็ต้องมองว่าใครล่ะ ที่เป็นคนกำหนดว่าเป็นคุณชัยเกษม
อืม
นะคะ พรรคการเมืองต่างๆทั้งหลายเนี่ย ยินยอมหรือเปล่า อันนี้จึงเป็นข้อที่4ของคุณธีรยุทธ์
อ๋ออาจารย์ครับ
ข้อร้อง6ข้อของคุณธีรยุทธ์เนี่ย
อ่า
ข้อ4คือเรื่องของการที่เรียกพรรคร่วมไปประชุมที่จันทร์ส่องหล้าในวันที่คุณ เศรษฐาหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชื่อเริ่มต้นมันควรจะออกจากทางกรรมการบริหารพรรคถูกไหมฮะ
ถูกต้องมันต้องมาจากกรรมการบริหารพรรคอย่างแน่นอน
แต่นี่มันเกิดข้างนอกแล้วมันย้อนกลับมาที่กรรมการบริหารพรรคบอกว่าไม่เอา เออ
ใช่
เอาสิเอา <chuckles>
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาก็ต้อง สันนิษฐานแบบนี้แล้วตอนนี้คุณธีรยุทธ์เนี่ยเขาไปร้อง
ครับ
โต้งพี่รู้มาจากนักกฎหมายคนหนึ่งเขาบอกว่ารู้ไหม คนที่เขียนคำร้อง ร่วมกับคุณธีรยุทธ์เนี่ยนะคะ
อืม
เป็นกูรูทางด้านกฎหมายเป็นอัยการชั้นผู้ใหญ่
อืม เขียนคำร้องโดยเฉพาะเลย
ที่มีความเชี่ยวชาญในการเขียนสำนวนเพื่อฟ้องร้องด้วย
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคที่ว่าคุณเศรษฐาตั้งคุณพิชิตชื่นบานด้วยการไปพบบุคคลเนี่ย
อืม
อันนี้เขาเอามาด้วย มันก็เลยทำให้ อาการของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ใน6ข้อที่คุณตรียุทธร้องไปเนี่ย มันมีความเสี่ยงเขาวิเคราะห์กันแล้ว6ข้อเนี่ยเบาอยู่เพียงข้อ5ข้อเดียวเท่านั้นเอง
ข้อเดียวใช่ไหมฮะจาก6ข้ออืม
ได้ ใน6ข้อข้อที่1เรื่องนักโทษเทวดาเขาบอกว่าตอนนี้แพทยสภาขยับแล้ว
ครับ
กรรมการสิทธิ์ขยับแล้ว
อืม
นะคะปปช.ขยับแล้วนะคะนักร้องทั้งหลายมีคนร้องเยอะแล้วอันนี้ข้อที่1ก็คือเรื่องนักโทษเทวดา
ครับ ชั้น14
ข้อที่2ซึ่งเรื่องนี้พี่ต้องขอ1ตอนก็ต้องเลยนะ เรื่องเกาะกูด
อ๋อได้เลยอาจารย์ได้เลยได้เลยได้เลย
เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่2เรื่องนี้ต้องเรียกว่าทั้งตอนเลยนะครับ
ครับครับ
พอมาถึงเรื่องที่3ก็คือเรื่องการร่วมมือกับพรรคก้าวไกลซึ่งปัจจุบันเป็นพรรคประชาชน
อ่า
ผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนแก้เพื่อตัวเองเพราะไม่มีข้อใดที่เพื่อประชาชน
อืม
เพราะจะแก้เรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเชิงประจักษ์
ใช่
และเรื่องการปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมถูกไหมคะ
ครับ
ข้อนี้เขาก็ร้องไปว่าคุณทำเพื่อตัวคุณเอง
อืม
ข้อ4ก็คือเรื่องการเชิญ พรรคการเมืองเข้าไปที่จันทร์ส่องหล้า
อ๋อข้อนี้เอง
ซึ่งตอนนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาก็มาแก้บอกว่าอ้าวก็ข่าวออกมาตอนแรกว่าเป็นคุณจันทร์เกษมแต่รุ่งขึ้นกลายเป็นคุณแพทองธารก็แปลว่ามันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการประชุมในเย็นวันนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่ามีคนมาครอบงำไม่ได้เพราะถ้าเกิดครอบงำจริงมันก็ต้องเป็นคุณชัยเกษมเหมือนอย่างที่ข่าวออกมาในค่ำของคืนวันนั้นถูกไหมครับแต่รุ่งเช้าเป็นแพทองธาร
เนี่ย ใช่ อ่า
ซึ่งเขาบอกแพทองธารมาจากสมาชิกพรรค เขาก็แก้ตัวข้อนี้ พอมาถึงข้อ5ความแตกแยกระหว่างพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
มีรายชื่อรัฐมนตรีที่ผ่านกรรมการบริหารส่งเข้าไป
อืม
เป็นคนเดิมนะแล้วก็มีรายชื่อจากร้อยเอกธรรมนัสส่งเข้าไป ซึ่งถ้าโดยตามธรรมนูญของพรรคแล้วเนี่ย เขาควรจะต้องเอารายชื่อที่ผ่านใช่ไหมครับ ทางด้านกรรมการบริหารพรรคแต่เขาไม่เอาว่า
ครับ
เขาไปเอารายชื่อที่มาจากร้อยเอกธรรมนัส
อืม
แต่ข้อนี้เขาบอกว่า ไม่หนักเท่าไหร่หลายคนเขาบอกว่ามันก็เป็นไปได้ที่จะเลือกที่จะเป็นแบบนี้มันก็แล้วแต่ตามอกตามใจแต่บังเอิญมันไปสะดุดอยู่อันหนึ่งรู้ไหม
อ่า
ที่มีนายตำรวจใหญ่คนหนึ่งได้บอกว่าเขาได้เจอกับคุณทักษิณที่ชั้น14และคุณทักษิณบอกว่า
อ๋อ
คณะรัฐมนตรีรอบนี้จะไม่มีวงสุวรรณ
อ่าครับครับครับ
แล้วก็ไม่มีจริงๆซะด้วย
แล้วก็ไม่มีจริงๆด้วย
นะคะ แต่อย่างไรก็ตามข้อนี้หลายคนก็บอกว่าเบา
อ่าครับ
นะคะ มาถึงข้อสุดท้าย ก็คือ คุณทักษิณครอบงำนโยบายของพรรคเพื่อไทย
อืม
เพราะ10ข้อที่คุณแพทองธารประกาศในรัฐสภามันตรงกับ Vision Thailand ที่คุณทักษิณพูดที่เนชั่น เรียกว่าข้อต่อข้อเลย มันก็เลย ทำให้เขาเอาไปร้องเรื่องนี้ได้นะครับ
ใช่
และเรื่องนี้มันแรงไปกว่านั้นอีกก็คือตรงที่ว่า
อืม
ตามปกติแล้วในการแถลงนโยบายเนี่ยโดยกฎหมายของกกต.นะคะ จะต้องบอกที่มาของงบประมาณด้วย
อาใช่
ถ้าคุณจะสร้าง Entertainment Complex ต้องใช้เงินเท่าไหร่ และเงินนี้จะมาจากส่วนไหน
เอามาจากไหน อามาจากไหน
ซึ่งปรากฏทั้ง10ข้อที่เขาแถลงนั้นไม่มีการบอกจำนวนเงินที่ต้องใช้
อืม
และไม่มีการบอกที่มาของเงินทั้งสิ้นตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่มีคนเอาไปร้องอีกเหมือนกันว่าแถลงนโยบายโดยไม่บอกจำนวนเงินและที่มาของเงิน
อีกเรื่องแล้วเหรอครับอาจารย์
ซึ่งถือว่าเป็น รัฐธรรมนูญ
โอ้โฮ
จริงๆ
ยังไม่จบอีก
เนี่ยทั้งหมดนี้มันก็เลยทำให้เกิดอาการพลวันพลตูแล้วมาล่าสุดก็คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเที่ยงคืนของวันที่ 25ก็คือเรื่องที่พลเอกพิสาร
เออ ครับ
ซึ่งเป็นจำเลยในคดีตากใบ
อืม
หนีออกไป ต้องใช้คำว่าหนีนะ
หนีครับหนี
เพราะอะไรเขามีหมายแล้วแต่เขาไม่ไปตามหมาย
ใช่
แล้วเขาลาป่วยนะคะ ไปรักษาต่างประเทศก็มีข้อสงสัยว่าหนึ่งคุณพิเชษฐ์อนุญาตให้ไปได้อย่างไรใบรับรองหมอก็ไม่มี
อา ท่านรองประธานนะครับ
ใช่แล้วสองเขาบอกเขาจะไปรักษาที่ต่างประเทศ
ครับ
ตอมเอ๊ะคุณไม่ทำงานเลยเหรอว่าเอ๊ะเขากำลังมีคดีแล้วก็จะต้องไปต่างประเทศแล้วจริงๆแล้วโรคที่เขาเป็นคือโรคมะเร็งหมอที่เมืองไทยดูแลเรื่องมะเร็งไม่ได้หรืออะไร
อืม
คนเขาก็เลยต้องถามเรื่องนี้
ครับ
แล้วระยะเวลาที่คุณพิสารหนีไปพรรคเพื่อไทยใช้คำอยู่สองคำ ก็คือไม่รู้และไม่เกี่ยว
อืม
ไม่รู้คือไม่รู้ว่าพิสารอยู่ที่ไหน
อือฮึ
ไม่เกี่ยวก็คือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของพิสารไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพรรคเพื่อไทย
อ้าว อาๆ
แต่สุดท้ายแล้วเมื่อมีโดนกดดันเยอะๆก็มีจดหมายลาของคุณพิสารมา
ครับ
คำถามก็คือเมื่อไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วจดหมายมาได้อย่างไร
อืม
มาทางใด ไปรษณีย์หรือมีคนเอามาส่งให้ และคนเอามาส่งให้นั้นเนี่ยเป็นใคร
เป็นใคร
และได้รับมอบฉันทะจากพลเอกพิสารด้วยหรือเปล่า ดังนั้นตอนนี้เรื่องมันก็ลงไปที่เพื่อไทยว่า ทำไมถึงเอาคนที่มีคดีมาเป็นสสในบัญชีรายชื่อ
ครับ
ทำไมจึงปล่อยคนที่มีคดีให้สามารถลาไปรักษาต่างประเทศได้และทำไมถึงพูดได้คำว่าไม่รู้ไม่เกี่ยว
อืม
และสุดท้าย จะห้ามคนไม่ให้เขาสงสัยความมีพิรุธของการมีจดหมายที่คุณภูมิไทยเอามาอ่านให้ประชาชนฟังไม่ได้
ครับ
เพราะจริงๆใครลาออกใครลาป่วยไม่เคยมีเกิดขึ้นในประเทศไทยที่ต้องเอาจดหมายลามาอ่านให้ประชาชนฟัง
<chuckles> ยิ่งเป็นบุคคลสำคัญในช่วงนี้ซะด้วยนะอาจารย์
ถูกต้อง คุณอ่านทำไมอ่านเพื่ออะไร
อ่านทำไม แล้วพออ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยบรรยากาศก็เงียบหายไปเลยนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ใช่ไหมคะ ก็ถือว่าเขารับผิดชอบแล้วไงก็คุณพิสารออกไปแล้วไงก็จะไปเกี่ยวอะไรอีกล่ะ
เอาแล้วไม่คิดจะไปตามตัวในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอะไรอย่างนี้ไม่คิดเลยเหรอ
แล้วก็ตอนนี้ก็พยายามจะมาทำให้เราหลงเชื่อเขาว่าจะออกพรก
อ๋อ
ในการจะยืดเวลา ซึ่งโดยกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณจะมาออกกฎหมายอะไรที่มันกลายเป็นโทษย้อนหลังกับผู้คนไม่ได้
ไม่ได้
กฎหมายย้อนหลังได้ก็ต่อเมื่อเป็นประโยชน์ของคนที่ได้รับผลกระทบ
ครับ
แต่ถ้าเกิดมันเป็นผลเสียไม่ได้เป็นผลประโยชน์คุณออกย้อนไม่ได้
อืม
งั้นตอนที่คุณพิสารเขาออกไปเนี่ยนะคะมันยังไม่มีพรกเรื่องยืดอายุที่ให้เกิน20ปีใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ต้อง มันมีกฎหมายปปช.อยู่ข้อหนึ่งค่ะ
ว่าไงครับ
หยุดนับทันทีที่หนี
เอออันนี้ผมสนใจอาจารย์ได้ข่าวมาเหมือนกันมันคืออะไรฮะอาจารย์
ได้สมมติว่าข่าวมัน20ครับเวลามัน20ปีใช่ไหมคะแต่ถ้าเขาออกไปเนี่ยมันคือ19ปี11เดือน10วัน
ครับ อ๋อไม่ครบ20ปี
ยังเหลือ20วัน
อ่า
อี20วันนะหยุดนับค่ะ
คือต้องรอให้ครบ20วันก่อน
ไม่ใช่ หมายความว่าไอ้20วันจะอยู่ค้างไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ตัว
อ๋อมันก็ค้างอยู่อย่างนี้กลับมาเมืองไทยก็ไม่ได้
เราแปลว่าวันที่25นี่คุณบอกว่าจบไม่จบไม่ได้เพราะถ้าเกิดคุณหนีออกไปอาจจะพี่ไม่รู้วันที่เขาไปนะสมมติคุณหนีไปวันที่10นะคะ
อ่าครับครับครับ
มันหมด 15
เดี๋ยว15 วัน
ก็แปลว่าอายุความยังเหลืออีก15วัน
อ๋อ <chuckles> มีสิทธิ์โดนอินเตอร์โพลจับที่ไหนก็ได้นะอาจารย์15วันเนี่ย
ใช่อีก15วันนี่คุณจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาสามารถให้อินเตอร์โพลจับคุณได้เลย
ครับ
อันนี้คือไม่ต้องไปพูดเรื่องของการไปออกพรกที่จะยืดอายุความนะคะ
อ่า
ไปคว้ากฎหมายปปชมา กฎหมายปปชเขาบอกเลยว่าใครที่เป็นนักโทษแล้วหนีไปเนี่ย
อ๋อ ครับ
ให้หยุดนับ วันหมดอายุความตั้งแต่วันที่หนี
วันที่หนีพ้นจากนอกประเทศมาไหร่คุณโดนนับไปแล้วแหละพูดง่ายๆ
สมมติว่าเขาออกไปก่อนวันที่25
อืม
15วัน
ครับ
ก็แปลว่าไอ้15วันนี้จะค้างไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็คือทั้ง3-4คนเลยใช่ไหมอาจารย์ที่ไม่ได้อยู่เมืองไทยตอนนี้
ใครก็ตามที่มาอยู่เมืองไทยเขาก็จะหยุดนับ20ปีเนี่ยตั้งแต่วันที่ออกไป
อ๋อก็แปลว่า
อันนี้พี่ไม่รู้ว่าจะมาใช้หรือเปล่านะแต่ถ้ามาใช้นี่อีรุงตุงนังแน่นอนพรรคเพื่อไทยจะปัดบอกว่าเฮ้ยพ้นแล้วเขาลาออกจากเราแล้วอะไรต่างๆคุณจะไม่พ้นในฐานะเป็นรัฐบาลที่จะต้องจัดการกับคดีนี้
ครับ โอ้โหจะทำได้ยังไงอาจารย์เป็นทั้งเพื่อนพ่อเป็นทั้งใครต่อใครแต่มีอะไร
ใช่ไหม นี่ไง
เออ <chuckles>
มันถึงจะบอกว่าเพื่อไทยอีลุงตุงนัง
อืม
ทั้งคำร้องเกี่ยวกับตัวคุณแพทองธารเอง นะคะซึ่งมีหลายคนร้องนะ
ครับ
ทั้งเรืองไกรทั้งสนธิยาเนี่ยนะคะเกือบ20คดี
โอ้โห
นะคะ แล้วก็มาเจอเรื่องของครอบงำ6คดี
อ่าครับ
นะคะซึ่งครอบงำก็จะมีทั้งหมอวรงค์มีใครเยอะแยะเลยนะคะ
ที่กกตรับเรื่องไปใช่ไหมฮะ
ใช่และมีคุณธีรยุทธ์
ธีรยุทธ์ที่ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงเลยอ้าว
อีก 6 เรื่อง อีก6เรื่องเขาฟ้องอัยการแล้วไงแต่อัยการไม่ดำเนินการเมื่ออัยการไม่ดำเนินการ
ครับ อืม
ตามกฎหมายก็คือว่าถ้าจำนวนเวลามันครบแล้วอัยการไม่ทำอะไรเขามีสิทธิ์ยื่นฟ้องเองไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
เขาจึงยื่นฟ้องศาลรัฐธรรมนูญและตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็เดินหน้าแล้วด้วยการถามอัยการว่าหลังจากคุณธีรยุทธ์ไปร้องคุณทำอะไรไปแล้วบ้าง
อืม
คุณสอบสวนอะไรคุณมีข้อมูลอะไรไหมช่วยส่งข้อมูลมาให้เราด้วย
เดายากเหมือนกันนะอาจารย์ถ้าไม่มีสมมุติว่า
มันถึงบอกอีรุงตุงนังเยอะแยะมากมายก่ายกองมันเหมือนกับอะไรล่ะรอบตัวเนี่ยตรงนี้ก็โดนมีดตรงนั้นก็โดนหอกตรงนี้ก็โดนดาบตรงนี้ก็โดนง้าว
ครับ
มันเต็มตัวไปหมดอ่ะ
นั่นดิฮะแต่เขาบอกว่าแหมเพิ่งเข้ามาได้2 เดือนเองจะเอาอะไรนักหนาเนี่ยอาจารย์
เราไม่ได้พูดถึงเรื่องงาน ถ้าพูดถึงคุณผลงานไม่ดีเนี่ยคุณแก้ตัวตรงนั้นได้ผลงานไม่ดีนี่เราบอกได้ว่าเพิ่งเข้ามาแต่นี่เราพูดถึงคุณสมบัติและวิธีการปฏิบัติตนในอดีตและปัจจุบันที่ไม่ใช่เรื่องงาน
อ่า อ่า คนละเรื่องนะต้องชัดเจนนะ
เรื่องผิดระเบียบเรื่องผิดกฎหมายต่างหาก
อืม
ซึ่งเขาเอาทั้งเรื่องอดีตและปัจจุบันเนี่ยที่คุณทำอย่างไม่เหมาะไม่สมเนี่ย
ครับ
เข้ามาเขาไม่ได้บอกว่างานคุณห่วย
อ่า
ไม่ใช่เขาไม่ได้บอกงานคุณห่วยถึงแม้จะมีคนบอกว่าทำงานไม่ตรงปกก็ตามแต่ประเด็นนั้นเนี่ยไม่มีใครไปร้องที่เขาร้องก็คือคุณ ถือหุ้นบริษัทที่มี ที่ธรณีสงฆ์อย่างนี้เป็นต้น
ที่ธรณีสงฆ์เอาไปอืม
คุณปล่อยให้คุณทักษิณครอบงำอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม
คุณพยายามจะแก้รัฐธรรมนูญโดยประเด็นที่ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน
ครับแก้เพื่อตัวเองอะนะ
เขามองเรื่องพวกนั้นต่างหาก
เออ ไม่ใช่อะไรผมเป็นห่วงบรรดาแฟนคลับทั้งหลายพอพูดง่ายว่าเขาสั่งให้แก้ตัวว่ายังไงเนี่ยก็จะลงในโลกโซเชียลไปหมดเลยเนี่ยอาจารย์ เราเราควรจะอธิบายหรือว่าควรจะปล่อยเฉยไปให้คนพวกนี้เนี่ยอาจารย์
โอ้ยคืออย่างนี้นะเรามีมือไซเบอร์เป็นหมื่นๆไม่มีใครที่จะมีความรู้สึกเท่ากันหรอกมันก็มีคนทั้งบอกว่าปล่อยไปเถอะจะไปยุ่งกับมันกับมีคนบอกไม่ได้ต้องทำให้ประชาชนเข้าใจ
อ่า
จะให้มีการสร้างวาทกรรม เท่ๆเก๋ๆหลอกคนไม่ได้มันก็แล้วแต่คน
ครับ อืมครับแล้วอย่างนี้
คุณจะไปบังคับคนเป็นหมื่นเป็นแสนให้คิดแบบเดียวกันว่าปล่อยไปมันไม่ได้ทั้งหมดหรอก
อ่าครับแล้วเพื่อไทยจะไปยังไงต่ออาจารย์ประเทศชาติจะเป็นยังไงต่อมันวุ่นวายขนาดนี้
เขาก็ต้องปรึกษาที่ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายแต่ทีนี้จากบทเรียนของพวกเรานะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่รู้ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายเพื่อไทยเป็นอย่างไร
อืม
เขาจึงแพ้อย่างต่อเนื่อง
อืม
ถูกไหม
ถูกฮะแล้วนี่ถ้าสมมติมีคดีใดคดีหนึ่งขึ้นสู่ศาลรัฐธรรมนูญปุ๊บ จบไหมอาจารย์
คือหลายคนก็บอกว่าอย่างนี้ไอ้10กว่าเรื่องเกือบจะ20เรื่องที่เขาร้องกันไปเนี่ย มันไม่น่าจะรอด ทั้งหมดมันน่าจะโดนสักข้อหนึ่ง
ทั้งหมด โดนสักข้อหนึ่ง
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องที่เขาร้องยุบพรรคที่กกต.รับแล้วตั้งอนุกรรมการแล้วเนี่ยนะคะไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกัน
อืม
อุตรคนมีหมอวรงค์ด้วยเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอันนี้ก็ไม่น่าจะรอดเพราะตั้ง6คน
อืม
แล้ว6ข้อของคุณธีรยุทธ์
อืมเอาเข้าไป
เขาบอกมันเบาแค่ข้อเดียวเอง มันเบาแค่ข้อตรงที่ไปเอารัฐมนตรีรายชื่อจากธรรมนัสข้อเดียว
ข้อเดียวนอกนั้น
นอกนั้นไม่มีเบาหนักหมดเลย
เอาอย่างนี้แล้วกันอาจารย์ผมตามเลขที่อาจารย์ให้มาแล้ว369เนี่ยเดี๋ยวตายเป็น2-3งวดนะอาจารย์ดีไหม
โอเคเอาเลย
เอาเลยเดี๋ยวต้องถูกสักงวดหนึ่งนะอาจารย์ครับเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ